นี่หรือหุ่นคุณแม่ เปิด 6 หุ่นคุณแม่คนดังหลังคลอด ตั้งท้องอายุ 40 ร่างกายแข็งแรงฟื้นฟูไว กลับมาทำงานได้แบบสบายๆ บางคนเห็นรูปร่างคุณแม่แล้วไม่เหมือนคนเพิ่งคลอดเลย จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 6 ซิริต้าเจนเซ่น เฟรมนี้สวยออร่าเป๊ะจนต้องยอมใจ เพราะว่าเพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนสวยอย่างน้องเรเน่ไปได้ไม่นาน ก็อวดหุ่นเป๊ะปังขาเรียวยาว จนแทบไม่น่าเชื่อว่านี่หรือคนท้องตอนอายุ 43 ปี ต้องบอกเลยว่าซิริต้านั้นแข็งแรงมาก ฟื้นตัวได้ไวสุดๆ หุ่นคุณแม่ลูกสองคนนี้สวยเป๊ะเกินไปมากจริงๆ ยังไม่ถึงเดือนแต่ก็เป๊ะเกินคาดแบบสุดๆ คนที่ 5 ยุ้ยจีรนันท์มีลูกสาวสมใจอยากหลังจากที่ตั้งใจอยากจะมีลูกมากๆ จนได้ให้กำเนิดลูกสาวอย่างน้องพราวตะวัน ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นขวัญใจโซเชียลคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหากย้อนกลับไปในวันที่แม่ยุ้ยเพิ่งคลอดไปหมาดๆ ก็ได้ปล่อยภาพช็อตความแซ่บจนหลายคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสวยเป๊ะรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณจนไม่น่าเชื่อว่าแม่ยุ้ยจะมีลูกตอนอายุ 43 ปี เพราะว่าเจ้าตัวนั้นแข็งแรงแล้วก็ยังฟื้นฟูได้ไวมากๆ กลับมาทำงานได้ตามปกติ คนที่ 4 เดียปริษา หลังจากที่แต่งงานกับสามีก็ได้ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องลูกคนแรก และก็ได้ให้กำเนิดน้องบีน่าในวัย 41 ปี จนไม่น่าเชื่อว่านี่หรือหุ่นคุณแม่หลังคลอด เพราะกลับมา fit and firm หุ่นสวยเป๊ะ แถมคุณแม่ก็ยังหน้าเด็กโกงอายุสุดๆ คนที่ 3 นิวนภัสสรนักร้องสาวคนดังที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกชายมาเชยชมเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 17 มกราคม เป็นช่วงวัยที่คุณแม่นิวนั้นอายุ 41 ปีแล้ว แต่บอกได้เลยว่าแม่นิวเธอแซ่บมาตั้งแต่ก่อนคลอดแล้ว แถมยังแข็งแรงมากๆ สปิริตอุ้มท้องขึ้นไปร้องบนเวที เกิดเป็นลูกแม่ก็ต้องอดทนนิดนึง แต่ถึงอย่างนั้นคุณแม่ก็คลอดน้องสเปซได้อย่างปลอดภัย โดยที่แม่นิวก็ยังฟื้นตัวไวสุดๆ กลับมารับงานในวงการบันเทิงได้ในทันที แถมยังสวยสะพรั่งไม่มี drop เลยจริงๆ คนที่ 2 จุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ตั้งใจจะมีน้องให้กับพี่พีเจ แม้ว่าเธอนั้นจะมีลูกยาก แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยท้อถอย จนในที่สุดก็ได้ตั้งท้องตอนอายุ 41 ปี ได้ให้กำเนิดทายาทลูกสาวคนสวยอย่างน้องเจเพิร์ลแถมความสวยของแม่จุ๋ยหลังคลอดนั้นก็ไม่มี drop ลงเลยแม้แต่น้อย คนที่ 1 บุ๋มปนัดดา เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สาย strong มากที่สุดในวงการ แกร่งทั้งกายและก็ใจของแท้ เพราะว่าก่อนที่จะได้ให้กำเนิดทายาทคนที่ 3 ในวัย 48 ปี คุณแม่ก็บุกลุยน้ำท่วมได้ไม่มีหวั่น แต่หลังจากที่ได้ให้กำเนิดน้องอาเธอร์ได้เพียงแค่ 14 วัน เจ้าตัวก็ comeback กลับมาทำงาน แถมยังสามารถกลับมาใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมได้อีกด้วย เป็นคุณแม่สาย strong ที่กลับมาสวยเป๊ะและหุ่นลดลงได้อย่างไวมากๆจริงๆ